สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ควินพามาบาร์บีคิวกุ้งนะ บี บี คิว นะ เรียกถูกเรียกผิดไม่รู้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกว่า ปิ้งกุ้ง ปิ้งนะคะ ปิ้ง ถ้าเอาภาษาฝรั่งอาจจะ บี บี คิว นะคะ บี บี คิว เอาเถอะค่ะ บี บี คิว หรือว่าปิ้งกุ้ง นี่ค่ะ กุ้งสดๆนะคะ วันนี้มีแต่กุ้งนะคะ แค่กุ้งเท่านั้นค่ะ อันนี้กินแบบชีสนะคะ เอาไปใส่เตาอบค่ะ
ปิ้งนี่แหละ
นี่อะไร
กุ้ง กุ้ง
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เตาอบ เอาเอาไปปิ้งเหมือนกันเหรอ
ปิ้ง
อ๋อ พูดผิดนะคะ นึกว่าเอาไปใส่เตาอบค่ะ เดี๋ยวเอาไปปิ้งด้วยค่ะ
ปิ้งใส่ปิ้งธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ชีสกระเทียมพริกไทย
ค่ะ คอยดูตอนสุกนะคะ
ตอนสุกหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่
พอกินไหมเนี่ย
เปลี่ยนสีแล้วเนาะ
พอกินหรือเปล่า
อ๋อ ข้างในก็มีอยู่
อะ
ข้างในก็มีอยู่
ไหนไหนเดี๋ยว
เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว
มันยังไม่สุกเลย
เกือบสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ
คุยใช่ไหมไป
อันนี้สุกแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้กุ้งชีสนะคะ
หวานเอาหน้าให้มนหน่อยที่ ล้างอาจารย์หน่อย
นี่ค่ะ
อาจารย์แบบนี้
กุ้งย่างชีสนะคะ เดี๋ยวดูตอนสุกกันค่ะ ชีสเดือดแล้วค่ะ ชีสเดือดแล้ว นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ กุ้งปิ้งนะคะ
หรือบาร์บีคิว
เอ่อ แล้วก็อันนี้ปิ้งชีสนะคะ น้ำจิ้มค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียค่ะ